ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็น ใจ มา
ความรู้สึกดี
สวัสดีครับผม อันนั้นขอเสียงหนึ่งที่ คิดท้อแท้ ว่าตัวที่ไม่มีใคร หวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมา เธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอก็กลัวกัน อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร มา จะบอกไป
ไม่เสียงเพลง
ฟังดูก็จะรู้เอง เพราะฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะเพราะฉันพร้อมจะขึ้นใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ว่าถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจเราว่าไง
ความรู้สึกดี
ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้ แต่ฉันได้พบเธอมองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร พร้อมกันจะบอกไป ฟังดูก็จะรู้เอง เพราะฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะเพราะฉันพร้อมจะขึ้นใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้ เธอมั่นใจ และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้ทุกทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็น
หัวใจ กลางความรู้สึกดี
ใครมีป้ายไฟชูป้ายใครมีมือชูมือหน่อยได้ไหม ฮัลโหล โอ้โหคนแน่นจะยกมือไม่ขึ้นเลยนะ รอบสุดท้ายครับมา
จะบอกไป
ช่วยไง
ฉันดูแค่ฉันรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่
ตรงนี้ ฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆอยู่วันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ
ด้านหลังมา
แม้และฉันแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็น ใจกลาง
ความรู้สึกดี
ใจกลาง
ว่า
ความรู้สึกดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้โหรอบด้านเลยครับเหมือนคอนเสิร์ตวงกลม ครับผมวันนี้ดีใจมากครับได้มางานกาชาดที่กรุงเทพครับเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกงานยิ่งใหญ่มากๆครับ แล้วก็ ในบูธของเราก็มีมากมายนะฮะเท่าที่เห็นอยู่นะครับไหนใครเคยซื้อสลากกาชาดบ้างครับ สลากกาชาด สลากกาชาด ไม่เคยซื้อใช่ไหมไม่เคยซื้อใช่ไหม ฮะไม่บอกว่าถ้าเกิดไม่เคยซื้อเนี่ยมาซื้อที่นี่ได้นะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะฮะรุ้นรางวัลนะฮะรถโตโยต้าวีออสนะครับผมแม่